บี วาย ดี Seal ไฟว์ ดี เอ็ม ไอ Super Hybrid
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ เอส พี นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่ช้างอารีนาสเตเดียมชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ซี ไลออน ซิก ลีกหนึ่งนะครับเกมนี้เป็นการพบกันระหว่างจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี นะครับหกนัดหลังสุดในบ้านของบุรีรัมย์เนี่ยเจอราชบุรีเนี่ยไม่โดนยิงเลยนะครับและสถิติก็เป็นชนะห้ากับเสมอหนึ่ง
ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูนะครับนิวเอเทอร์ line up ของฝั่งราชบุรี เอฟ ซี นะครับก็มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอัธกุล
จะเป็นทางฝั่งของราชบุรีนะครับที่เป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนในชุดเสื้อสีส้มนะครับกางเกงขาว ให้มาพิธิวัฒน์ยกมาในกรอบแล้วก็สัโอ้โหลูกนี้แซนดี้วอลแปไปชนคานจะซ้ำโดยบิโซลี่โอ้โหไม่ได้ครับ
จังหวะนี้ครับเนี่ยต้องชมครับโอ้โหพิธิวัฒน์เนี่ยตากบอลมาและสุพนัทเนี่ยดีดด้วยขวาทีเดียวครับและแซนดี้วอลโอ้โหเติมขึ้นมายิงลูกนี้ไปชนคานนะครับแต่ว่าบอลนี่ก็มาซ้ำดาบสองของบิโซลี่ก็ยังไม่ตรงโอ้โหนี่ครับชนคานสามเหลี่ยม
จักรพันธ์เอาครับลองเปิดยาวขึ้นหน้าไปแล้วบอลตกนี่วัชรินออกมาต้องเคลียร์อ้าวเคลียร์ไม่ขาดเดนิสันจูเนียร์เดนิลสันเปิดเข้าไปยังโดนสกัดได้ครับโดยเคนเนตดูโก้
นี่ครับจังหวะที่เปิดจากแดนหลังตัวเองครับราชบุรีครับบอลตกพื้นแล้วออกมาจังหวะนี้ชกได้แต่จังหวะนี้เตะวืดนะครับดูครับเดนิสันจูเนียร์โอ้โหยิงตรงนั้นครับ
พิธีวัฒน์ให้กับธีราธร หยอดออกไปทางขวาแซนดี้วอลได้แก้ตัวเปิดอีกทีหนึ่งบิโซลี่เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จนได้ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำนาทีที่สามสิบเอ็ดจากกิโยเม่บิโซลี่
ครับนี่ครับบอลเนี่ยเริ่มตั้งแต่ธีรทรบุญมาทันครับโอ้โหตัดบอลมาได้สวยเลยครับแล้วดูครับแซนดี้วอลนะครับเห็นแล้วครับเปิดบอลโค้งเข้าไปแล้วโอ้โหตรงนั้นครับทำกันสามจังหวะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นประตูให้เจ้าถิ่นปราสาทสายฟ้าออกนำราชบุรีแล้วครับ
เนี่ยอย่างที่เรียนไว้ครับว่าเขาจะเคาะไปเคาะมาแล้วก็อย่าไปเพลินนะครับกลางแถวสองเก็บได้กฤษณานนท์หยอดเข้าไปอีกทีอีกซานโอ้โหโดนปัดแล้วก็โอ้โหจะซ้ำไม่ได้
ครับนี่ครับต้องชมครับตั้งแต่จังหวะที่กฤษณนนท์ครับเปิดมาครับ
แต่เมื่อสักครู่นี้นี่มีไลแมนนี่ยกธงล้ำหน้านะครับเนี่ยครับ
อืม ครับ โอ้โห
ยกธงล้ำไปแล้ว
ใช่
ผู้ตัดสินนะครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะเอาครับสัญญาณมา สี่สิบห้านาทีสุดท้าย ดูกันครับเอาครับคราวนี้พิธิวัฒน์เปิดขึ้นหน้ามาหลุดมาแล้วครับสุพนัทสุพนัทมองหาพิโซลี่สุพนัทเลือกยิงเองโอ้โห บอลหลุดเสาออกไปครับ
นี่ครับจังหวะกะยิงเองนะครับจังหวะนี้ครับโอ้มูตอมโบไปสไลด์พลาดนะครับไม่โดนบอลแล้วดูครับ สุพนัทเหมือนตาครับ
เอ็นจีว่า เอ็นจีว่าแต่งเข้าขวาขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยังปัดได้ครับนิวเอเทลิตยิงโล่งๆนะครับ
นี่ครับ ลากมาแล้วก็ยิงด้วยขวาหูบอลติดไซก้อยด้วยนะครับแต่ว่าโอ้ต้องชื่นชมครับนิวเอเทลิตครับ ยังโชว์ super save ครับทุบบอลทิ้งออกไปได้ครับ
คนยิงนี่ก็ถือว่ายิงสวยแล้วนะครับชกมาได้ ค่อยๆพาขึ้นมาแล้วไหลต่อให้โรเบิร์ตซูไปที่คาวสิทธิ์มาเชื่อม โกลันคาวสิทธิ์เข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ สองศูนย์ โอ้โห ไม่มีใครประกบเลยครับ
อีกฤดูกาลนี้ครับสำหรับทางโกลันคาวสิทธิ์ครับในวัย สามสิบสาม ปีดูเลยครับโอ้โหไม่มีผู้เล่นของราชบุรีเนี่ยเข้ามาบล็อกหรือเข้ามาสกัดเลยครับและปล่อยพื้นที่ไว้อย่างนั้นโอ้โหกำพลหมดสิทธิ์เซฟเลยนะครับจังหวะนี้นี่ครับยิงนี่เลือกมุมได้เลยครับจะยิงซ้ายหรือยิงขวา
เอาครับเล่นสั้นมาให้กับเจสซี่ เปิดเข้าไปไม่แมน แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอโยนหน้าที่ให้กับพิธีกรทั้งสามท่านในสตูดิโอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ